สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันธรรม พบกับนายแพทย์ชัดชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมสาระดีๆทันโลก และมุมมองธรรมะทันธรรม จากการถ่ายทอดหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ ท่านผู้ชมคะ สัตว์มีพิษต่างๆ มักจะมาพร้อมกับฤดูฝน พอฝนตกชุกทีไรนะคะ สัตว์เลื้อยคลานที่มันกัดต่อยทำให้เราได้รับอันตรายเนี่ย มักจะอพยพเข้ามาอยู่ในบ้านของเรา แล้วไม่ได้มาอยู่เปล่าๆค่ะ มาทำร้ายสมาชิกในบ้านของเราด้วย วันนี้รายการของเราจึงมาพูดคุยกันเรื่องวิธีป้องกันและรักษาพิษจากสัตว์เหล่านั้นค่ะ แต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องเรียนถามคุณหมอฉัตรชัยนะคะ คุณหมอคะก่อนอื่นอยากทราบว่าทำไมสัตว์มีพิษประเภทสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยถึงเข้ามาอยู่ในบ้านเราในหน้าฝนมากกว่าฤดูกาลอื่นๆคะ
ครับ ความจริงแล้วสัตว์มีพิษต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงูเป็นตะขาบแมงป่องหรืออะไรเนี่ย บางทีก็อยู่รอบๆบ้านเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาจะซ่อนตัวอยู่นะฮะ เขาจะมีรูอยู่ ก็กลางคืนก็อยู่ในรู แล้วก็เวลาออกมาตอนกลางวันหรือมาหาอาหารต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้เราก็ไม่เห็น เพราะว่าบางทีก็จะซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ตามหลืบของพวกก้อนหินนะครับหรือแม้กระทั่งบริเวณพงหญ้าเนี่ยใช่ไหมฮะแต่พอฝนตกเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำก็จะท่วมรูเขา
อ๋อเขาเลยหนีน้ำ
เออเขาก็จะไม่มีที่อยู่ฮะ ก็หนีน้ำมาแล้วก็เห็นเอ๊ะเป็นตึกนี่เอ๊ะตึกก็เข้าท่าดีก็เลยคลานขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ
เลื้อยขึ้นมานะครับ
<chuckles>
แล้วก็ปีนป่ายตามกำแพงบ้านขึ้นมา
ค่ะ
เอ้ามีรูอยู่ตรงนี้พอดีเลยเข้าอยู่ในบ้านซะเลย
อ๋อเลยได้ที่อาศัยใหม่
ครับนั่นแหละก็คืออีกประการหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือช่วงฤดูฝนเนี่ยเป็นช่วงที่ประเทศไทยเราอยู่ในเขตร้อนนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศที่ทั้งร้อนแล้วก็ชื้นเนี่ยมันเหมาะแก่การแพร่พันธุ์ สัตว์ก็จะมีการแพร่พันธุ์เยอะ แล้วก็ไข่ต่างๆก็ฟักออกเป็นตัวเร็ว
ค่ะ
เนื่องจากสภาพอากาศเหมาะสมนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นสัตว์ต่างๆแมลงด้วยนี่ก็จะเยอะมากเลยนะในช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ
ค่ะแล้วบริเวณไหนที่เขาชอบมาทำรังอยู่กันล่ะคะในบ้านของเราอะค่ะ
อืม ครับ ความจริงแล้วเนี่ยในช่วงกลางวันเราไม่ค่อยเห็นนะฮะ เพราะว่าความจริงก็คือว่าเขาจะหลบร้อน
ใช่
หลบแสงอาทิตย์นะฮะ ก็คือไปอยู่ตามซอกที่มืด
ค่ะ
แล้วก็เย็นชื้นแห้ง แล้วก็ที่ลับตาคนนะครับ ที่เราไม่ทันระวัง
ค่ะ
อย่างอยู่ในตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยฮะ อยู่ใต้ที่นอนเราก็มี มุมห้องน้ำนะครับ หรือแม้กระทั่งห้องครัว หรือแม้กระทั่งในรองเท้าเราเนี่ยนะครับ
โอ้โฮ น่ากลัวจังเลย ถ้าเกิดสวมเข้าไปแล้วงูอยู่เนี่ย
อ่า
โอ้โดนกัดแน่นอนค่ะ
ครับ อ่า
คุณหมอคะ แล้วในช่วงฤดูฝนแบบนี้เนี่ย มีสัตว์ใดบ้างที่เราต้องระวังเป็นพิเศษคะ
เอาอันดับแรกเลยนะ งู
อืม
<laughs> ครับ เพราะว่าเคยมีงูแบบอยู่ในโถส้วมเลยนะฮะ
โอ๊ย ได้ข่าวบ่อยเลย ฉกคน
ครับ ไปเข้าห้องน้ำโดนกัด
เออ ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นงูเองนะ ถ้าตัวใหญ่นี่ก็ไปซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆ อยู่ในห้องส้วม
ค่ะ
อยู่ในห้องน้ำ อยู่ในโถส้วม อยู่ในตู้เสื้อผ้านะครับ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ถ้าตัวเล็กหน่อยเนี่ยบางทีซ่อนอยู่ อยู่ในรองเท้า เคยมีคนโดน
ค่ะ
โดนงูกัดจากการใส่รองเท้าแค่นั้นเอง
โอ้น่ากลัวจังเลยนะคะ
อืมเพราะที่มีงูตัวเล็กๆนะฮะ เป็นลูกงูนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงูพิษก็มีหลายตัวในประเทศบ้านเรานะครับ ทั้งงูเห่า
ค่ะ
งูจงอาง งูสามเหลี่ยม งูแมวเซาเนี่ยนะครับ ก็ล้วนเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงถึงแก่เสียชีวิตได้นะฮะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าโดนงูกัด เราจะปฐมพยาบาลอย่างไรคะ
เอ่อ ห้ามขยับเลยของข้างที่กัด เช่นกัดใกล้ขาก็ต้องห้ามขยับขาข้างนั้นนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ทันทีเลยนะฮะ ก็เอาเชือกมารัดเลย ต้องไปโรงพยาบาลเลย
อา
แล้วก็เก็บซากงูด้วยนะครับ
เอาซากงูไปให้หมอเขาทราบ
ใช่ใช่
ว่าเป็นงูชนิดไหนกัดเรา
ก็ต้องพยายามจับงูตัวนั้นให้ได้นะฮะ <laughs> แล้วก็เอาซาก
ค่ะ <chuckles> อย่าวิ่ง อย่าวิ่งไล่จับ <chuckles>
เอาซากมันไปด้วย เขาจะได้รู้ว่าเป็นงูตัวไหนนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาขันชะเนาะ
ค่ะ
อ่า เท่าที่หาได้นะครับ
ค่ะ
ขันไปเนี่ย ถ้าความปลอดภัยเนี่ย ทุก สิบห้า นาทีก็คลายสักครึ่งนาทีถึงหนึ่งนาที
เพราะฉะนั้นเลือกโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
ใช่ๆ ส่วนใหญ่งูกัดนี่ไม่ต้องทำเองนะ ไม่ต้องรักษาเอง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เรามีเซรุ่มนะครับ แก้พิษงู
นอกเหนือจากงูเราควรจะระวังอะไรอีกคะ
ครับ ก็สัตว์พิษมีหลายอย่าง วันนี้คงพูดไม่ได้หมด เอาเป็นว่าที่พบบ่อยหรือว่าที่ที่เราอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันถัดไปนี่ก็อย่างแมงป่อง ซึ่งเป็นสัตว์ตัวเล็กนะฮะ
อืออืม
ไม่ใหญ่มากนะครับ มันชูหางอยู่ อ่า
ค่ะ
ไอ้ตรงปลายหางมันน่ะนะครับ มีพิษร้ายแรงเงิน กัดเข้าไปแล้ว
ค่ะ
โอ้โห ทั้งปวดบวมแดงร้อน โอ้โห ทรมานมากนะครับ และที่สำคัญนะฮะ มีหลายคนนะฮะ เขาเป็นโรคแพ้พิษแมลงป่อง ซึ่งอันตรายถึงตายเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าหายใจไม่ออกเลยนะฮะ กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยทำลายเลย
โอ้
การหายใจล้มเหลวได้เสียชีวิตได้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าโดนแมงป่องกัดเนี่ย ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือ
เออทำยังไงคะ
เอ่อ เริ่มจากเอาน้ำฉีดล้างก่อนนะครับ
ล้างให้สะอาด เอาน้ำเปล่าเนี่ยนะคะ
เอ่อ จากนั้น ใช่ๆ เอาน้ำแข็งประคบ เอ่อ น้ำแข็งโปะลงไปเลย
ค่ะ
เพื่อไม่ให้พิษแพร่กระจายไปไกล แล้วก็เส้นเลือดแถวนั้นได้หด
ค่ะ
หดตัวนะครับ
ค่ะ แล้วข
จากนั้น
ขยับร่างกายได้ไหมคะ เหมือนต้อง
จากนั้น
เหมือนงูไหม
อ่า เอ่อ เหมือนกันครับข้าง
ค่ะ
ข้างนั้นก็ไม่ควรจะขยับเยอะนะฮะ เสร็จแล้วถ้าเริ่มมีอาการหายใจ หายใจไม่ค่อยสะดวก มีอาการดูท่าไม่ดีก็ไปโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ แต่ถ้าไม่เป็นอะไรมากก็รักษาเอง
ครับ
คุณหมอคะ ทั้งงูทั้งแมงป่องเนี่ยเรามักจะรู้จักกันว่าเป็นสัตว์พิษ
อืม
แล้วมันมีสัตว์อื่นที่เราไม่รู้จักว่าเป็นสัตว์พิษไหมคะ
บางอย่างพิษเยอะเหมือนกันนะ อย่าง อ่า ตัวด้วงก้นกระดก หรือว่าแมลงเฟชชี่นี่นะครับด้วงก้นกระดกนี้จะหน้าฝนจะมีเยอะนะฮะ
เนี่ย ค่ะ
อ่า มันระบาดเลยแหละ แล้วก็มักจะเป็นแบบบ้านที่ มีพื้นที่หลังบ้านหรือว่าพื้นที่ข้างบ้านเนี่ยนะติดกับพวกพงหญ้านะครับหรือใกล้กับน้ำขังพวกนี้ฮะ
อ๋อ ค่ะ
ด้วงพวกนี้ก็จะอาศัยอยู่ตามพงหญ้าน้ำขังเนี่ยพวกนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะออกมาเล่นไฟนะฮะลักษณะของเขานี่จะเป็นแมลงนะฮะแมลงบินได้
ค่ะ
ความยาวก็ประมาณ เจ็ดแปด มิลนะฮะ
อ๋อ ไม่ถึงเซนค่ะ
ใช่ หัวเขาจะดำๆนะ
หัวดำ
หัวดำๆก้นจะสีส้มนะท้องก้นเนี่ยสีส้มคือหัวดำตรงกลางๆลงมานี่จะส้มแล้วปีกก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มแต่ปีกเล็กมาก
อ๋อ ก็สวยนะ เออค่ะ
ปีกขนาดเล็กๆเลยนะฮะขนาดเล็กมากก็ดูแล้วรู้เลยอะครับไปค้นในออนไลน์ดูก็จะเห็นเลยแบบนี้เลยชัดเจนมากหน้าตาเขาแต่ทีนี้เขามีพิษอยู่นะฮะ
ค่ะ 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 พิษเขาเป็นยังไงคะ?
พิษเป็นสารเพเดรินนะครับซึ่งสารพิษตัวนี้เนี่ยตัวด้วงไม่ได้มากัดเรานะมาจับเรามามาเขามาเกาะเราเฉยๆมาเกาะแล้วเราก็เอามือไปปัดนะฮะ
อ๋อ
ไปปัดก็ไปโดนตัว
ค่ะ พอ
พิษก็กระจาย
อืม พิษเขาจะกระจายเมื่อเขาถูกทำร้าย ถูกเราตบเราตีถูกอะไรอย่างงี้
ใช่ถูกตบถูกหรือปัดส่วนใหญ่ก็ปัดเพราะด้วงมันแมลงอะครับ
มันอ๋อมันบอบบาง
แมลงมัน มันพิษตัวนี้มันร้ายนะเป็นผื่นเลยนะฮะเป็นผื่นแดงแล้วก็เป็นแบบเป็นตุ่มเหมือนตุ่มน้ำใสเหมือนไฟไหม้น้ำร้อนลวกเลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับรุนแรงมากเหมือนกันนะครับผิวหนังอักเสบลุกลามได้แบบงูสวัดเลยนะครับ
แล้ว โอ้ น่ากลัวจังเลย
อ่าบางครั้งเนี่ยฮะก็คือโดนกัดไปแล้วเนี่ยเป็นผื่นมาอีก สามสี่ เดือนแล้วก็ไม่หายเป็นผื่นเรื้อรังเลยก็มีนะครับคือกลายเป็นว่าปฏิกิริยาด้านภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยเข้าไปก่อปฏิกิริยาผื่นเรื้อรัง
อืม ค่ะ แต่ไม่ถึงตาย
นะ ครับใช่
ค่ะแล้ววิธีปฐมพยาบาลล่ะคะ?
อันดับแรกป้องกันก่อนนะถ้าตัวนี้มามาเกาะเราเนี่ยอย่าไปปัดมันครับ
ค่ะ
อ่าหาทางให้ใครช่วยเป่าหรือว่าพยายามให้มันบินหนีไปนะครับอย่าไปยุ่งกับตัวมันนะครับ
อ้อ ค่ะ
นั่นอันที่หนึ่ง
จริง ๆแล้ววิธีเนี้ยใช้กับแมลงได้ทุกอย่างนั่นแหละ
สอง อ่าใช่ใช่
ไม่ต้องไปฆ่ามันหรอก
ใช่ครับ
ค่ะ
สองคือถ้าเราเผลอไปโดนมันแล้วนะฮะเผลอไปปัดใส่มันแล้วก็มันก็บี้ตายตรงนั้น
ค่ะ <chuckles>
<laughs> พิษมันออกมาเนี่ยครับคือเอาน้ำฉีด
ฉีดล้าง
เอาน้ำฉีดล้างให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ให้น้ำผ่าน ให้พาพิษออกไป
ใช่ให้น้ำผ่านแล้วก็ล้างด้วยน้ำสบู่อ่อนๆนะครับใช้น้ำสบู่อ่อนล้างแล้วก็ใช้ล้างเสร็จแล้วก็เอาน้ำผ่านอีกนานๆหลายๆทีนะครับจากนั้นถ้าเรามีแอมโมเนียก็ให้ใช้แอมโมเนียนี่แหละทาอ่าครับ
ค่ะ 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 มาถึงวิธีป้องกันไม่ให้สัตว์ร้ายเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในบ้านเราดีกว่าค่ะ ว่าเราควรจะทำยังไงคะ?
ครับอันดับแรกเลยนะฮะคือบ้านต้องเรียบร้อยครับ
สะอาด
ใช่ต้องเก็บกวาด
เป็นระเบียบ
เก็บกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยเป็นระเบียบนะครับโดยเฉพาะยิ่งข้าวของนะครับถ้าข้าวของระเกะระกะหรือชอบเอาของไปวางไว้มุมห้องแน่นอนมันอาจจะเข้าไปซ่อนอยู่ตรงนั้นได้
ค่ะ ใช่มันมีที่ให้ซุกซ่อนเยอะ
ใช่แล้วพวกเศษอาหารกับอาหารก็เหมือนกันนะครับการปล่อยให้เศษอาหารตกอยู่ตามพื้นหรือการปล่อยอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
ถังขยะที่ฝาปิดไม่มิดชิดหรือเปิดง่ายต่างๆเหล่านี้ล้วนเรียกหนูเรียกสัตว์มา
ค่ะ โอ้ แล้วพอหนูมามันก็มีอย่างอื่น
สัตว์ร้ายก็จะเข้ามากิน
อ๋อ มีงู
แมลงกินหนูมานะครับฮ่าฮ่ามันก็มากันเป็นท่อๆนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นต้องทั้งสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบไว้ก่อนเลยค่ะ
ครับ
แล้วข้อที่สองล่ะคะ
ตรวจตราให้รอบบ้านนะครับตรงไหนมีรอยร้าวรอยรั่วก็ซ่อมแซมโดยเฉพาะยิ่งรอยร้าวที่มันมีดูแล้วมันมีช่องเล็กๆอยู่แมลงเข้าได้นะครับก็หาทางปิดซ่อมแซมให้เรียบร้อยถ้าบ้านใครมีก็ต้องดูใต้ถุนเนี่ยนะฮะว่ามีช่องตรงไหนเพดานด้วยนะครับบางทีก็มาทางเพดานทางฝ้าได้
ค่ะ ใต้ถุนค่ะ ค่ะ แล้วท่อระบายน้ำล่ะคะ
อันนั้นจุดนั้นสำคัญที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะงูเนี่ยส่วนใหญ่ก็เข้ามาทางท่อระบายนี่แหละท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ๆโดยเฉพาะในบ่อพักอะไรเงี้ยมีงูอยู่แล้วก็เลื้อยเข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ปลายท่อระบายก็ต้องติดไอตัว
อืมใช่ ค่ะ ตะแกรง
ตะแกรงไว้นะครับเพื่อไม่ให้สัตว์ร้ายเข้านะครับ
ค่ะ ค่ะมาถึงการป้องกันข้อที่สามค่ะ
อืม ครับให้ตรวจตราทุกวันนะครับเช็คดูว่าทั้งห้องน้ำห้องครัวห้องนอนเนี่ยมีอะไรวางอยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเรานอนบนอยู่พื้นนอนบนพื้นเราก็ต้องสะบัดก่อนนะครับสะบัดที่นอนให้เรียบร้อยหมอนก็พลิกดูเรียบร้อยว่าไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีสัตว์ร้ายอะไรอยู่นะครับเพราะว่าสัตว์บางทีก็แอบไปใต้ฟูกนะฮะใต้ที่นอนใต้หมอนได้
ค่ะ ค่ะ
อันเราก็ต้องตรวจให้เรียบร้อยนะครับ
ก่อนใส่รองเท้าก็เคาะสักหน่อยนึง
ใช่ก่อนใส่รองเท้าก็ตรวจดูก่อนนะครับว่ามีอะไรอยู่ตอนเช้าอย่าเพิ่งรีบมากเกินไปนะฮะเป็นแค่ฝึกสตินั่นเองนะครับ
ค่ะ จริงด้วยค่ะ ความรอบคอบสำคัญมากนะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ทีนี้สำหรับผู้ใหญ่อะไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่แต่กับเด็กละสิคะ
อืม
เขาไม่ค่อยรู้จักอะค่ะ
คือคงต้องให้สอนเด็กอะครับให้รู้จักการให้รู้จักว่าสัตว์แต่ละชนิดคืออะไรนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องมีสื่อให้เขานะฮะมีการ์ดมีแผ่นมีรูปภาพประกอบแล้วก็ทำให้เด็กศึกษาทำความรู้จักว่าพวกนี้เป็นสัตว์อันตรายนะถ้าหนูเจอแล้วห้ามเข้าใกล้ห้ามไปเล่นเด็ดขาดไม่ใช่ของเล่น
ดิฉันเคยได้ยินข่าวค่ะในต่างประเทศนะคะ
อืม
เด็กเล็กๆนะคะ เขาไปเห็นไข่ เขารู้สึกว่า อุ๊ย ต้องเป็นไข่นกแน่ๆเลย ถ้าเก็บเอาไว้ไว้ เอาไปเลี้ยงเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีนกบินอยู่ในบ้านปรากฏว่าฟักออกมาเป็นอะไรทราบไหมคะ
อืม ครับเป็นอะไรครับ
เป็นงูพิษค่ะ
โอ้น่ากลัวมากเลย
เนี่ยค่ะเพราะว่าเขาแยกไม่ออกไงคะ เป็นเรื่องสำคัญที่ผู้ใหญ่จำเป็นจะต้องสอนนะคะ
อืม ครับ
มาถึงข้อต่อไปดีกว่าค่ะ วิธีป้องกันสัตว์พิษค่ะ
ครับถ้าหากว่าที่บ้านนะครับถ้าเกิดว่ามีตู้อยู่นะฮะซอกที่อยู่ข้างๆตู้อยู่ตามหลืบนี่ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ปูนขาวนะครับหรือว่าขี้เถ้าเนี่ยครับโรยไว้เพื่อไม่ให้สัตว์ร้ายไปซ่อนตัวอยู่นะครับหรือว่าไปอาศัยอยู่โดยช่วงเพราะยิ่งช่วงหน้าฝนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากว่ามีบริเวณที่มีน้ำขังไม่จำเป็นอย่าไปลุยแต่ถ้าจำเป็นเนี่ยครับก็ต้องใส่รองเท้าบูท
ค่ะกันน้ำ
ให้สูงเหนือน้ำขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นยังมีอะไรอีกไหมคะ
การป้องกันแมลงที่จะเข้ามานะครับเราอาจจะต้องติดนีออนสีขาวไว้นอกบ้านนะฮะ
อืม สีขาวแมลงชอบ
ใช่เราเปิดไว้นอกบ้านเนี่ยแมลงก็จะออกไปนอกนู่นเอาไว้ไกลๆเลย
อ๋อ
ติดตั้งนีออนใหม่เลยสัก สามสี่ จุดให้แมลงไปนู่นแทน
อ๋อ แล้ว
แล้วในบ้านก็เปลี่ยนเป็นหลอดสี
สีเหลือง warm light ค่ะ
สีเหลืองครับซึ่ง ใช่ซึ่งแมลงจะจะเกาะน้อยกว่าช่วงไหนแมลงมันมาเยอะใช่ไหมแล้วก็ปิดไฟ แล้วก็เปิด
ปิดไฟในบ้าน
ใช่แล้วก็เปิดเฉพาะไฟนอกบ้าน
ค่ะ ให้เขา
มีช่องแสงให้แสงเข้ามาหน่อยเราจะได้มีแสงอยู่อะไรเงี้ยเขาก็หนีไปนู่น
อ๋อ เราก็นอนดีกว่าเนาะมืดแล้ว
ครับ
มานั่งสมาธิหรือนอนกันได้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าค่ะ
<laughs> ครับ
จริงๆแล้วหลักการป้องกันแมลงหรือว่าสัตว์ร้ายที่มาทำร้ายเราในบ้านเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ โดยสรุปแล้วก็คือจัดบ้านของเราให้สะอาดให้เป็นระเบียบตรงไหนมีช่องมีรูที่เขาจะเข้ามาได้ก็ป้องกันซะเท่านั้นเองค่ะ การทำความสะอาดและจัดระเบียบเนี่ยนอกจากจะทำให้เราปลอดภัยจากสัตว์ร้ายนะคะ ยังจะช่วยให้จิตใจของเราเนี่ยสงบนุ่มนวลมากขึ้น ลองวันไหนสิคะไปทำความสะอาดที่บ้านเนี่ยเราจะรู้สึกสบายใจ แล้วมันเป็นเรียกว่าเป็นความดีสากลอย่างหนึ่งเลยนะคะ เป็นพื้นฐานในการทำความดีอื่นๆตามมาค่ะ และทั้งหมดเป็นส่วนของทันโลกนะคะ ในส่วนของทันธรรม พระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ ท่านจะมีธรรมะอะไรดีๆมาฝาก โปรดติดตามในช่วงต่อไปได้เลยค่ะ
เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง อันตรายจากสัตว์หน้าฝน ก็เป็นที่รับรู้กันว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ย หนอนแมลงต่างๆสัตว์มีพิษเนี่ยก็จะมีมากเป็นพิเศษ บางคนบอกว่าก็หน้าหนาวเนี่ยมันจำศีลน่ะพอหน้าฝนฝนตกปั๊บเป็นไงเอ่ย ทั้งเขียดทั้งอึ่งทั้งกบก็อบอับอบอับอบอับกันมาลึงแมลงก็เต็มไปหมดเลยใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นสัตว์ที่จำศีลอยู่ทั้งหนูทั้งงูอะไรก็โผล่มาเป็นแถวเลยแล้วก็รู้สึกจะมีสรรพสัตว์อยู่รอบตัวเรามากกว่าในฤดูอื่นๆดูในอากาศแมลงก็เยอะเพราะว่าพอฝนตกเป็นไงเอ่ยมีแหล่งน้ำขังใช่ไหม แมลงก็มีที่เพาะไข่มีต่างๆได้สะดวกแล้วมันก็หาอาหารได้ง่ายด้วยมันก็ขยายพันธุ์ใหญ่เลย ตอนเริ่มต้น ขยายพื้นที่มา สองพัน ไร่ด้านหลังวัดพระธรรมกายใหม่ๆนะ สองฟากยังเป็นทุ่งนาอยู่ เราเพิ่งถมดินมาเป็นพื้นที่แคบๆประมาณสักสี่สิบเมตรเท่านั้นเองแล้วก็ยาวเข้าไปแล้วก็ตั้งเต็นท์แล้วเป็นที่อบรมธรรมทายาท ในช่วงเข้าพรรษาสร้างกุฏิจากขึ้นมาสี่หลังอยู่ได้หลังหนึ่งประมาณสักยี่สิบรูปเนี่ย กลางคืนเนี่ยพอเปิดไฟนีออนใต้เต็นท์เท่านั้นเองเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเอ่ย แมลงมาเล่นไฟเนี่ยเป็นยวงเลยนะ ไฟดวงหนึ่งมีแมลงเห็นมองไปนี่เห็นเป็นยวงเลยเนี่ยย้อยมาเนี่ยไม่ใช่ยวงเล็กๆยาวลงมานี่ตั้ง สามสี่ เมตรทีเดียว อาตมาว่ามีแมลงแต่ละยวงกับไฟแต่ละดวงเนี่ย ไม่ต่ำกว่าหมื่นตัวเนี่ย นั่งสมาธิเรียกว่าหมดสิทธิ์เลยถ้าอยู่ใต้ไฟนะเพราะว่ามันไม่ใช่อดทนว่ายุงกัดเราสิบยี่สิบตัวมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่จะมีแมลงมาเกาะตัวเราอยู่เนี่ย หลายร้อยหรือเป็นพันตัว แล้วไม่ใช่ยุงอย่างเดียว มีแมลงสารพัดชนิดไปหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงต้อง นั่งสมาธิกันอยู่ในกลดกลางกลดแล้วก็นั่งสมาธิเป็นหลัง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 ของพระอาจารย์อยู่บน เอ่อเวทีที่ยกพื้นขึ้นมาสูงสัก สี่สิบห้าสิบ เซนก็มีกลดอยู่หลังหนึ่งแล้วก็นั่งสมาธินำนั่งสมาธิก็อยู่ในกลดจะเทศจะสอนก็อยู่ในกลดนี่แหละแล้วก็เสียงดังผ่านกลดแล้วก็ไปถึงกลดของธรรมทายาทนั่นคือบรรยากาศตอนเริ่มต้น การสร้าง ศูนย์กลางธรรมกายแห่งโลก สองพัน ไร่เมื่อปี สองห้าสองแปด เข้าใจเลยว่าหน้าฝน หนอนแมลงจะมากเป็นพิเศษ แล้วในดินล่ะ อ้าวสัตว์ที่เคยอยู่ในดินเป็นไงเอ่ยฝนตกพอน้ำท่วมมันก็โผล่จากรูขึ้นมาแล้วไปหาที่อยู่ใหม่ ดังนั้นเนี่ยเราจะพบว่ารอบตัวเราไม่เฉพาะในทุ่งนะแม้แต่ในเมืองก็เช่นเดียวกัน ไม่ระวังให้ดีแล้วก็เดี๋ยวจะเจอสัตว์แปลกๆเข้ามาในบ้านของเราหรือในที่ทำงานของเราข้อคิดที่อยากจะฝากพวกเรา บางคนเห็นฝรั่งเขาบอกโอ้โหบ้านเขาเมืองหนาวนะ หนอนแมลงไม่เยอะอย่างในเขตร้อนบ้านเรา ดูแล้วมันสบายดี ยุงก็ไม่มากเท่าบ้านเราแมลงวันก็ไม่มากเท่าบ้านเรา พวกสรรพสัตว์มารบกวนหนอนแมลงเนี่ยมันน้อยกว่าบ้านเราเยอะเลยเนี่ยดูแล้วน่าอิจฉาเขาบางคนคิดอย่างนั้นนะ แต่รู้ไหมเอ่ย ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเนี่ยอิจฉาบ้านเรากันทั้งนั้นเลยเขาบอกเมืองไทยอยู่สบายอยากจะลงเล่นน้ำทะเลลงได้ตลอดทั้งปีเลยเรารู้สึกก็เป็นเรื่องปกติอ่ะ หน้าหนาวอย่างมากน้ำก็เย็นๆหน่อย แต่จะไปทะเลจะไปลงชายหาดจะไปเล่นสกูตเตอร์มันเล่นในตลอดทั้งปีสามร้อยหกสิบห้าวัน แต่ของฝรั่งเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะ ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะไป เล่นน้ำชายทะเลได้สักสองเดือนสามเดือน บางเขตเนี่ยไม่ได้เลยแม้แต่เดือนเดียว แม้แต่หน้าร้อน บนฝั่ง บนผิวดินเนี่ยอุณหภูมิอาจจะประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศา สามสิบ องศาซึ่งดูแล้วเอ๊ะมันก็น่าจะเล่นน้ำได้นะแต่เล่นไม่ได้ เพราะน้ำเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย สิบห้า องศา สิบแปด องศาแค่แย่ลงไปปั๊บสักพักเนี่ยโอ้โหขานี่ขาวเดี๋ยวจะเขียวเป็นจ้ำเอาเนี่ยเล่นไม่ได้ เขาเห็นบ้านเราแล้วอิจฉา แล้วที่ว่าโรคระบาดเขาไม่ค่อยมีหนอนแมลงไม่ค่อยกวนนะ นั่นมันก็คือภาพรวมๆกว้างๆแต่ว่าไปดูในประวัติศาสตร์พบว่า เวลาเกิดโรคระบาดทีของเขาเนี่ยเล่นเอาหนักเลยนะ คือจุกจุกจิกจิกเนี่ยหนอนแมลงยุงกัดอะไรต่างๆไม่มากเท่าบ้านเรา แต่พอจะมีอะไรระบาดทีแล้วก็หนักเลย อย่างเช่น มีกาฬโรคระบาดเนี่ยจากหมัดหนูนี่แหละ ระบาดทีเนี่ยชาวยุโรปตายไปเท่าไหร่รู้ไหม เกือบครึ่งทวีปนะ ประชากรเขามีร้อยล้านตายไปทีในสามสิบสี่สิบล้านคน เราลองคิดดูว่าถ้าเกิดประเทศไทยตอนนี้ประชากรหกสิบกว่าล้านคนแล้วมีคนตายยี่สิบล้านคนอะไรเกิดขึ้น โอ้โหมันเป็นเรื่องน่ากลัวมากเลยนะ ว่ามีซากศพคนตายทุกหัวระแหงหมดเลย ในจีนก็เคยเกิดเรื่องนี้ ถามว่าทำไมอาณาจักรมองโกลถึงเสื่อมอำนาจจากจีน ปัจจัยอย่างอื่นก็ส่วนหนึ่งแหละแต่เหตุสำคัญอย่างนึงคือว่า เครือข่ายการค้าของมองโกลเนี่ยล่มสลายเพราะเกิดการระบาดครั้งใหญ่ของกาฬโรค ทั้งจีนทั้งยุโรปทั้งตะวันออกกลางเส้นทางการค้าต่างๆทางเรือทางบกเนี่ยมันย่ำแย่หมดเพราะประชากรตายไปมหาศาลเลย ทั้งกำลังผลิตทั้งลูกค้าที่จะเป็นแหล่งซื้อเนี่ยมันย่อมแยบไปหมด พอเศรษฐกิจไม่ดีการเงินไม่คล่องมันก็เกิดเรื่องอื่นปะทุขึ้นมาคนจลาจลมั่งก่อการประท้วงอะไรต่างๆแล้วสุดท้ายก็ครองอำนาจอยู่ไม่ได้ ต้องพ่ายแพ้และหลบหนีกลับทะเลทรายตอนเหนือของจีนไป นี่เป็นอย่างนี้ ของบ้านเรามีหนอนมีแมลงมากวนมันแบบจุกจุกจิกจิกเอามีโรคระบาดบ้างก็เป็นครั้งเป็นคราวแต่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอย่างเขานะ แล้วเราเมืองร้อนก็มีข้อดีกว่าเขาเยอะแยะ ดังนั้นไม่ต้องไปนึกอิจฉาบ้านใครเมืองใครเขาเลย เราอยู่ในประเทศไทยของเราดีที่สุดแล้ว มีแต่เพียงว่าช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติให้ดีแล้วรู้หลักในการป้องกันตัวเองป้องกันบ้านของเราครอบครัวของเราชุมชนของเราเองให้ดีเท่านั้นเอง ในทางพระพุทธศาสนา มีหลัก ในการป้องกันสัตว์ร้ายเหมือนกัน นอกเหนือจากการดูแล แหล่งที่อยู่แหล่งอาหารแล้วก็สิ่งล่อ แมลงภายนอกหนอนแมลงมาเข้ามาในที่พักของเราเนี่ยอย่างที่ว่าไปแล้ว มีอีกอันหนึ่งนะ คือให้เจริญพระพุทธมนต์ บทขันธปริตเนี่ยใครเคยฟังพระเจริญพระพุทธมนต์คงจะคุ้นๆหูอยู่บ้างท่านจะขึ้นด้วยว่าวิรูปักเขหิเมเมตังเนี่ยอันนั้นแหละคือบทขันธปริต เป็นคาถาในการ ป้องกันงูป้องกันสัตว์ร้าย เพราะฉะนั้นถ้าไปที่ไหนเอ๊ะกลัวว่างูจะกัดนะ ให้สวดมนต์บทนี้เลย วิรูปักเขยังสวดไม่ได้เปิดตำราสวดเอาก็ได้เนี่ยเป็นการกล่าวถึงพญานาคต้นตระกูลใหญ่ทั้งสี่แล้วก็ บริวารอะไรทั้งหลายก็จะทำให้ งูเงี้ยวเขี้ยวขอไม่รบกวน หรือว่าถ้ากลัวอมนุษย์เอ๊ะมีผีมาหลอกหรือเปล่าเลยหรือเปล่าอีกนะอ้าวมีคาถาสวดอีก ขึ้นต้นไว้วิปัสสิสสนมัตถุนี่ อันนี้เป็นอาตานานปริต ก็สวดบทนี้ก็ได้หรือว่าเอ๊ะจะมีคนร้ายมารังแกเราคนไม่ดีมารังแกเราเนี่ยเอาโมรปริต ขึ้นต้นด้วยอุเทตยันจักขุมา แต่พอบอกหลายบทเดี๋ยวชักจำไม่ได้นะย้อนกลับมาว่าเอาไปเรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็เอาบทขันธปริตสวดแป๊บเดียวนะ สองสาม นาทีก็จบแล้วเนี่ยที่ขึ้นต้นด้วย วิรูปักเขหิเมเมตัง ไปหาหนังสือสวดมนต์แล้วเปิดดูเถอะ ขันธปริต แล้วก็สวด สวดเสร็จก็แผ่เมตตา แล้วให้หลับในอู่ทะเลบุญสบายใจ จะไม่มีสัตว์ร้ายมารบกวนรังควานเราเลย เจริญพร
ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาถ่ายทอดธรรมะทันธรรมแก่พวกเรา วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วล่ะค่ะ แต่ท่านผู้ชมยังสามารถติดต่อรายการได้อยู่นะคะ ทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี รวมทั้งติดตามธรรมะของพระอาจารย์ได้ทาง Facebook ฐานะวุฒโธสตอรี่ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ ชมรมแทงตลอดในธรรม ที่สนับสนุนรายการด้วยดีมาโดยตลอด วันนี้นายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมทีมงานรายการทันโลกทันธรรม ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ